เดี๋ยวเจ้าเบิ้งข้างหลังคุณ ข้างหลังออกคุณเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้ตาย พอหัวไอ้ อืมอืมว่าเจ็บแล้วล่ะเนาะมึงมึงมึงมานี่เดี๋ยวเดี๋ยวยาย มานี่ แม่เอ้ยขอหัวไอ้ไอ้บ่หายยังดี อืม เออเออเจ็บบ่ลูกล่ะเจ็บบ่เจ็บบ่ลูก เออเขาคอหัวเออ เออเออเป้าให้กันเป้าให้กัน เอ้ยเบิ่ง
มัม
ตีบ่หัวเปรแล้วติป่าเนี่ย มึงไง ขี่แตกแค่ไหนยังขี่รถนะซานมึงจะเบิ่ง ทั้งบ้านขี่หัวแปรแต่เนาะเนาะ คุณลูกขา หัวตะขี่แล้วว่าแดงก็ทันได้สุด หูแดง นี่อย่างลูกออกมาออกมา จิ้งจก วิ่งอยู่บนกำแพง แงนหน้ามองดูแมลง กินแมลงจิ้งจก เมลันเมลันเมลันเลย เมลันเมลันเมลันเลยอีอีตาเฮ็ดหยัง อีตาเฮ็ดหยังอีตาเอออีตากวนสิ จิ้งจกจิ้งจกเออจิ้งจกจิ้งจกมาล็อก จิ้งจกมาลังจึกจึกแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอแอปเปิ้ลมะละกอส้มกล้วย กล้วยกล้วยกล้วยแอปเปิ้ลมะละกอส้มกล้วยโอ้ยางก็เต้นได้เออ ถึงไปก็ไปก็ จิ้งจก ขอบคุณค่ะแล้วทำไมหนูไม่ไปตั้งไว้กับพี่พลอยล่ะ นุ่นไปตั้งไว้เดี๋ยวอ่ะลุกขึ้นมา เอาเอา ได้โทรศัพท์เออ ตายจ๋ายายจ๋า อืม วันนี้คุณนี่สิได้ญาติได้วันนี้เบิ่งเบิ่งเจ้าจะเบิ่งเด้ออ่ะ นั่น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  โอ้ยญาติแล้ววันนั่นนั่นญาตินะญาติไปแล้ว จ้าจ้า ฮึบ ฮึบฮึบอึบลง ฮึบอึบอึบเออ อ๋อเมื่อตัวบนหากล้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายหายายหนูหายไปไหนนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว อันติดเข่ามือน้องเพชรแล้วนี่ บ่เห็นยังดอกเตยยะเฝ้า อืม <laughs> กระดองคอย เออน่ะเห็นบ่หัวต่ำเออน่ะเห็นบ่ย้ายเป่าไห่เพิ่น ฟังหา อย่าเฝ้าอย่าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเพราะว่า เพราะว่าเขานั่นอยู่มือมือ เพราะว่าอัน จะว่าหมองนี้ข่อยบอกให้ฟังหมูข่อยบ่จักฮอดหมองเปิดเขามาเปิดมันข่อยเงือดไหล เอานี่จ้าเอนี่นี่จ้าเอนี่อะ จ้าจ้า จ้าเอ จ้าบ่ต้องจิ้มบ่ต้องจิ้ม